คุณธนาธรลงพื้นที่ตั้งแต่ปี 62 ถูกตัดสิทธิ์ไปพอ 66 ก็กลับมาช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกล มองเห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างตลอด 4 ปีที่ผ่านมา
ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณสวัสดีคุณวราวิทย์สวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็สิ่งที่เราเห็นนะครับในฐานะที่ก่อสร้างพรรคอนาคตใหม่มาด้วยตัวเองและปัจจุบันนี้พรรคก้าวไกลก็รับอุดมการณ์ไปทำต่อเราทำงานการเมือง
ครับ
4-5 ปีก็ไม่ได้หยุด ไม่ต้องใช้โพลอื่นเป็นตัววัดแต่ใช้ตัวเราเองเป็นตัววัดคุณวราวิทย์ถามว่าเห็นอะไรบ้าง ผมเห็นว่าในปี 62 นะครับประชาชนมีความเชื่อมั่นศรัทธาแต่มันยึดติดกับตัวบุคคลเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะยิ่งตัวผมเองแล้วก็อาจารย์ปิยบุตรนะครับแต่พรรคก้าวไกลปี 66 นี้ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือการ มองพรรคในฐานะพรรคมากขึ้น ความเป็นพรรคมัน ได้รับการตอบรับจากประชาชนไปแล้วประชาชนมองเห็นแล้วว่าพรรคก้าวไกลมันไม่ใช่ธนาธรนะมันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งนะเอาพิธาขึ้นเวทีพิธาก็พูดเหมือนธนาธรเอารังสิมันขึ้นเวทีรังสิมันก็พูดเหมือนพิธาเอาไอติมขึ้นเวทีไอติมก็พูดเหมือนกับรังสิมัน มันกลายเป็นการเดินทางมันกลายเป็น ปรากฏการณ์ที่ขยายความทำงานทางการคิดมากกว่าพรรคการเมืองดังนั้นถ้าถามว่าเห็นอะไรในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาผมเห็นการเติบโตของเพื่อนพ้องน้องพี่ในพรรคก้าวไกลและทำให้พรรคก้าวไกลได้รับความนิยม จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในฐานะพรรคการเมืองมากกว่าในฐานะตัวบุคคล
ไม่ต้องอาศัยกระแสฟ้ารักพ่อแล้วนะ
โอ้ผมคิดว่ารอบนี้เยอะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆ
แต่ตอนนี้หัวหน้าพรรคเขาชิงขวัญใจสาวๆไปจากคุณธนาธรแล้วนะคุณพิธาเนี่ยไปที่ไหนเห็นสาวๆกรี๊ดตลอด
โอ้ยิ่งดีเลยครับ ยิ่งดีเลยครับก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับถึงเวลาที่จะต้อง ให้พรรคก้าวไกลไปไกลกว่าธนาธร ต้องบอกว่า
รวมถึงไปไกลกว่าพิธาด้วยไหม
แน่นอนที่สุดเนาะต้องบอกว่า มองคุณพิธา มองไม่ว่าจะเป็นคุณไอติมคุณรังสิมันไม่ว่าจะเป็นสสหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสิริกัญญา มองพวกเขา มองด้วยสายตาชื่นชม มองด้วยสายตาภาคภูมิใจที่การกระทำของเรามีส่วนทำให้พวกเขาเหล่านั้นโดดเด่นและได้รับการยอมรับในสังคมขึ้นมาภูมิใจที่พวกเขาเติบโตภูมิใจที่พวกเขาได้รับการยอมรับจากประชาชน
ครับ
ให้เป็นหนึ่งในพลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้า มีแต่ความภูมิใจกับการเติบโตของพวกเขา
ผมเคยคุยกับอาจารย์ปิยบุตร แกเล่าให้ฟังบอกว่าตอนชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงมาทำพรรคอนาคตใหม่เนี่ยบอกขอเวลาชีวิตคนเหล่านี้16 ปี คือเหมือนกับว่า16 ปีที่ผมตีความก็หมายถึงว่า16 ปีนี้อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าจะเป็นรัฐบาลทำงานในเชิงความคิดใช้เวลากับมันค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆสื่อสารให้ผู้คนเข้าใจว่าเราเป็นใคร ตอนนี้มันยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะถ้าย้อนกลับไปวันก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่นะมันโตเร็วไหมและการโตเร็วเนี่ยมันมีข้อเสียไหม
มีข้อเสียแน่นอนการเติบโตที่เร็วนะครับผมเอาอย่างนี้ก่อน ตอนที่คุยกับอาจารย์ปิยบุตรตั้งพรรคอนาคตใหม่ คิดไว้ว่าเลือกตั้ง3รอบ ผมพูดเสมอถ้าใครไปติดตามดูตั้งแต่ผมพูดที่แรกจนถึงวันนี้เนี่ยผมพูดเสมอว่าสิ่งที่เราทำต่อให้เราฝันใหญ่ต้องการสร้างการเมืองไทยที่ดีกว่านี้ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรอกภายในการเลือกตั้งครั้งเดียว ดังนั้นมันมีลักษณะเป็นการเดินทางมันมีลักษณะเป็น movement หรือขบวนการทางความคิดมากกว่าจะเป็นการเลือกตั้งครั้งใดครั้งหนึ่ง การเลือกตั้งครั้งใดครั้งหนึ่งทำเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้แน่นอนคุณจะต้องอาศัยพลังมหาศาลที่จะอธิบายให้กับพี่น้องคนไทย ฟังว่าเราต้องการสร้างประเทศแบบไหนทำไมเราต้องทำเรื่องยากๆขนาดนี้ นะครับดังนั้นเรื่องอย่างเงี้ยมันใช้เวลาแน่นอนนะครับทีนี้ถามว่ามันโตเร็วไหมต้องบอกว่าในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับเราก็ประสบความสำเร็จอย่าง ล้นหลามนะครับมีประชาชนให้ความไว้วางใจเราเยอะถึง
ครับ
6.3 ล้านคะแนน นะครับปัญหาของการเติบโตที่เร็วเนี่ยมันทำให้ฐานไม่มั่นคง เราทำงานความคิดในเชิงทั้งอุดมการณ์ความเข้าใจในอุดมการณ์ทำไมเราต้องสร้างประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตย ทำไมประเทศไทยต้องไม่มีรัฐประหารอีกทำไมต้องกระจายอำนาจทำไมต้องปฏิรูปกองทัพทำไมถึงต้องต่อสู้กับกลุ่มทุนผูกขาดทำไมถึงต้องทำเรื่องยากๆอย่างนี้ ไปทำเรื่องง่ายๆอย่างคนอื่นทำไม่ได้เหรอขายนโยบายทีละตัวไม่ได้เหรอทำไมต้องไปทำเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบเยอะแยะเลย การเติบโตที่เร็วเกินไปทำให้เราไม่สามารถ สร้างฐานความคิด รองรับคนที่เข้ามา ได้อย่างเพียงพอ ไม่แปลกใจทำไมถึงมีปรากฏการณ์งูเห่า เพราะมันเติบโตเร็วมากยกตัวอย่าง พรรคอนาคตใหม่ได้รับการรับรองเป็นพรรคในวันที่ 6 ตุลาคม 2561 เลือกตั้งวันที่เท่าไหร่นะครับ 24 มีนา พูดง่ายๆ รับรองเป็นพรรคจากกกต.
ครับ
มีเวลา 6 เดือนเท่านั้นเอง สมัครผู้สมัครสส นู่น ปลายมกราคมกุมภาก็สมัครกันแล้ว จากตุลาจนถึงวันรับสมัครมีเวลา 4 เดือน 4 เดือนต้องหาสสเขตให้ได้350 คน 4 เดือนคือ120 วัน 120 วันต้องหาผู้สมัครให้ได้350 คนตกแล้ววันหนึ่งต้องหาผู้สมัครวันละ3 คนนะวันนั้นนะรวมวันหยุดด้วยนะ ดังนั้นโอกาสในวันนั้นที่จะหาผู้สมัครที่มีคุณภาพที่มีอุดมการณ์เหมือนกับเรา มันยากมาก
คือส่วนหัวที่ร่วมกันก่อตั้ง พอมันกระจายลงไปส่วนคนที่มาเป็นสมาชิกมาเป็นผู้สมัครสสเนี่ยบางทีวิธีคิดมันอาจจะไม่
ครับ
หลอมรวมเป็นก้อนเดียวกัน
ใช่
ทุกอย่าง
ใช่
มันก็เลยมีบางอย่างที่อาจจะมองต่างกันแต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดตอนนั้น
ใช่ ใช่ ใช่
ทีนี้ตลอด4ปีที่ผ่านมาอาจจะมีคนตั้งคำถามแล้วมันจะเกิดปรากฏการณ์แบบนั้นอีกไหมพอเป็นก้าวไกลในครั้งนี้
โอ้โหผมว่า คงรับประกันไม่ได้ว่าจะเกิด 100% แต่ผมเชื่อว่า ผู้สมัครรอบนี้หนักแน่นกว่าเดิมคืออย่างนี้โดยภาพรวมก่อนนะ ก้าวไกล66อนาคตใหม่62ถ้าผมต้องมอง ในฐานะผู้ที่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่62มากับมือเนี่ยเปรียบเทียบกันอนาคตใหม่62กับก้าวไกล66ผมกล้าพูดได้เลย ก้าวไกล66พร้อมกว่าอนาคตใหม่62ในทุกด้าน ในทุกด้าน
แม้จะไม่มีธนาธรแม้จะไม่มีปิยบุตรแม้จะไม่มีพนิกา
แม้จะไม่มีธนาใช่ในทุกด้าน ใช่ ใน4ปีที่ผ่านมา พวกเราเติบโตมากขึ้นพวกเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทางมากขึ้นความรู้เรามากขึ้น4ปีที่ผ่านมาเครือข่ายเราเยอะขึ้น4ปีที่ผ่านมาเราทำงานกับผู้สมัครบางคน 2-3 ปีก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้ง นะครับ4ปีที่ผ่านมาเราถูกทุบเราถูกยุบพรรคเราถูกกล่าวหาต่างๆนานาว่าล้มเจ้าชังชาติ แต่เรายังยืนหยัดเข้มแข็งมาได้ถึงวันนี้4ปีที่ผ่านมาพวกเรา เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นทั้งทางสปิริตในการทำงานและทั้งทางอุดมการณ์ ดังนั้นมองในแง่ไหนก็แล้วแต่ พรรคก้าวไกล66พร้อมกว่าอนาคตใหม่62ทุกมิติเลยผมถึงบอกเวลาผมภาคภูมิใจกับการเติบโตของพ้องเพื่อนของผม
ครับ
มันไม่ได้มาเล่นๆมันมาจากการเห็นพวกเขาเติบโตอย่างสง่างาม
แต่พอมองอีกทางหนึ่ง ก้าวไกลก็ประกาศตัวพร้อมจะเป็นรัฐบาลเต็มที่แล้วตอนนี้
อืม
แต่ในขณะที่ตอนก่อตั้งบอกขอเวลาสัก16ปีทำงานในเชิงความคิดให้มันสุกงอมเต็มที่
อืม อืม
มันเป็นเพราะพอเข้าไปอยู่ในระบบแล้ว
อืม
มันเริ่มรู้สึกว่าอำนาจมันเป็นสิ่งหอมหวนแล้วไหมคุณธนาธรครับก็เลยถึงจังหวะเวลาที่ก้าวไกลจะต้อง
โอ้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
เป็นมีอำนาจบริหารบ้าง
คือ ถามว่าอนาคตใหม่พร้อมไหมอนาคตใหม่ก็พร้อมผมพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วพร้อมตั้งแต่วันนั้นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราเข้าใจว่าการตั้งพรรคการเมืองใหม่มาโอกาสที่จะชนะและเป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งแรกมันน้อยมาก ดังนั้นเราไม่เร่งการที่เราไม่เร่งคืออะไร ถ้าเร่งเกินไป มันจะทำให้เราเดินผิดพลาด ดังนั้นถ้าเร่งถ้าเป้าหมายคือการเป็นรัฐบาลอย่างเดียว เราอาจจะต้องประนีประนอมเยอะเกินไป นะครับเราต้องขึงจุดยืนให้มั่นๆ ถ้าเราขึงจุดยืนให้มั่นๆแล้ว เราไม่ต้องแคร์เป็นฝ่ายค้านก็ได้ ดังนั้นผมเชื่อว่าเพื่อนของผมในพรรคก้าวไกลพร้อมเป็นทั้งรัฐบาลและพร้อมเป็นทั้งฝ่ายค้านนะครับทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ผมคิดว่า สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ คุณวรวิทย์จำได้ไหมครับ4 ปีที่แล้วจริงๆวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ คนปรามาส โอ้ยธนาธรนี่ละอ่อนทางการเมืองหรือเปล่าพวกนี้ไร้ประสบการณ์บริหารประเทศไม่เป็นหรอกจำได้ไหมครับทำงานไม่เคยมีสสอยู่เลยในพรรคสักคนไม่เคยมีรัฐมนตรีอยู่ในพรรคสักคนเป็นพรรคใหม่อนาคตใหม่62ก้าวไกล66ไม่เคยมีใครที่มีประสบการณ์พวกนี้บริหารไม่ได้หรอกทำงานไม่เป็นหรอกนะครับ เราถูกปรามาสอย่างนี้ ผมอยากให้ดู4 ปีที่ผ่านมาอนาคตใหม่ไม่มี อดีตผู้สมัครสสเลยไม่มีอดีตรัฐมนตรีเลยถูกไหมครับ แต่4 ปีที่ผ่านมาให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์4 ปีที่ผ่านมาพรรคอะไรทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดในสภาผู้แทนราษฎร ผมเชื่อว่าถ้าไม่เข้าข้างกันเองจนเกินไปถ้าพี่น้องประชาชนติดตามการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรน่าจะได้ข้อสรุปที่ไม่ยากเกินไปนักว่าผลงานที่โดดเด่นที่สุดคือพรรคก้าวไกล นี่ไงครับไม่มีประสบการณ์ ยังทำมาได้ขนาดนี้เลยสนามเดียวกันปอนต่อปอน ไม่แพ้ใคร
จนทำให้หลายๆพรรค
ผลงานไม่แพ้ใคร
ต้องปรับวิธีการทำงานในสภาให้เข้ากับก้าวไกลด้วยซ้ำ
แน่นอน ใช่ และที่สำคัญมากกว่านั้นลองคิดดู ว่าก้าวไกล66มีประสบการณ์มากกว่าอนาคตใหม่62เสียอีก มีประสบการณ์ขนาดนี้เข้มแข็งกว่าเดิมเหนียวแน่นกว่าเดิมเป็นน้ำหนึ่งในใจเดียวกันมากกว่าเดิม
ครับ
พวกเขาจะทำได้ดีกว่าอนาคตใหม่62ขนาดไหน